อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เตรียมจัดงานสุดยิ่งใหญ่ เทศกาลอาหารอร่อย และของดี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีเมืองคนงามบ้านโป่ง งานประจำปีที่ชาวบ้านโป่งไม่ควรพลาด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองบ้านโป่ง ริมแม่น้ำแม่กลอง นายเกียรติศักดิ์หอมเย็นใจ นายอำเภอบ้านโป่ง พร้อมด้วยผู้บริหารท้องถิ่น และผู้นำ สิบห้า ตำบล ได้ร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดงานอย่างคึกคัก
ภายในงานแถลงข่าวมีการจัดแสดงของดีจากกลุ่มแม่บ้าน แฟชั่นโชว์สาวงามผู้เข้าประกวด และการแสดงจากวงโยธวาทิตโรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุง เพิ่มสีสันให้งานอย่างน่าประทับใจ เทศกาลครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองบ้านโป่ง โดยมีไฮไลท์เด็ดทุกวันตลอด สาม วันเต็ม วันที่ สี่ กรกฎาคม พบกับขบวนแห่เปิดงานสุดยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากวงเวียนน้ำพุ ผ่านหอนาฬิกา และเข้าสู่พื้นที่จัดงานริมน้ำแม่กลอง พร้อมพิธีเปิด และการแสดงแสงสีบอกเล่าประวัติความเป็นมาของบ้านโป่ง ลิ้มรสของดีขึ้นชื่อ เช่น ไก่ย่างบางตาล ขนมปังน้ำพริกเผาบ้านปังปอน น้ำอ้อยไร่ไม่จน น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ ข้าวตังสมุนไพร หมี่กรอบ กระเป๋าจักสาน และผ้าทอพื้นบ้าน วันที่ ห้า กรกฎาคม สนุกไปกับการประกวดร้องเพลง สิงห์ประชันเพลง ที่แข่งขันกันระหว่างกำนันผู้ใหญ่บ้านกับผู้บริหารท้องถิ่น และในวันที่ หก กรกฎาคม ชมการประกวดสาวงามเมืองบ้านโป่ง ปีนี้มีผู้เข้าประกวดจาก สิบเจ็ด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชันความงามอย่างสมศักดิ์ศรี งานนี้ไม่เพียงแต่ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น แต่ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก สร้างรายได้ให้กับชุมชน และดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศ บ้านโป่งไม่ได้มีดีแค่คนงาม แต่อุดมไปด้วยของดี อาหารอร่อยและวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า แล้วเจอกัน สี่ถึงหก กรกฎาคมนี้ที่ลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
พระบารมียิ่งใหญ่ มิ่งขวัญของปวงชาวไทย พระทรงเป็นร่มโพร่มใส จอมทัพไทยผู้งามสง่า แผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยตาขัตติยะไทย ปวงประสบนิกรถวายพระพรเธอไทยเจ้าอยู่หัว ทำสร้างจิตอาสา ถิ่นแดนใกล้ไกลทรงเป็นห่วงสุขใจ
ซึ่งการแสดงนี้นะครับจะมีชื่อชุดว่า Spirit of บ้านโป่งครับ และนี่คือผลงานของลูกหลานพวกเราชาวบ้านโป่งขอเสียงปรบมือให้ดังๆให้กับโรงเรียนรัตนาราษฎร์บำรุงฮะ